เขาอื่นก็ยำได้ปะ อืม
ฮ้อนๆโอ้ยพลอยพอดี พลอยพอดีเลย ขออนุญาตเด้อพี่บ่าวเล็กไปเซเว่นสักครู่หนึ่งไว้ ข้าวกินสักขวดอ๋อครับผม ไว้ขาวกินสักขวดครับผมขอบคุณครับ ไปเซเว่นเด้อครับอ้ายมาจวดนำกันเด้อบัดนี้ ไปซื้อไวน์ขาว พี่อยู่ลาดกระบังบ่าวเล็กไปดูนะครับ
น้องชายก็อยู่หั่น
น้องชายบ่าวเล็กก็อยู่ลาดกระบังเออลืมบอกฟังบอกสู่ฟังนะครับ
กลับมาก่อน
โอ้ไวน์ขาวคือสาธุบ้านเฮากลับมานะครับอ้ายเดี๋ยวบ่าวเล็ก ไปดูนะครับลาดกระบัง เพิ่งไปส่งของนะครับเพราะว่าเล็กขับรถส่งของ กลับมาจวดนำกันเด้อครับไปซื้อมาแล้ว มาจวดนำกัน เห็นพี่บ่าวเล็กกินแล้วหิวขอโทษขออภัยด้วยครับขอบคุณหลายๆที่มาอยู่เป็นเพื่อนนะครับ เดี๋ยวสิบอกสู่ฟังนะครับ บ่าวเล็กไปดูกะน้องชายก็อยู่หันนะครับอยู่ อิหยังเกาะ อมตะเขาเอิ้นหยัง
มันคือจะฮู้ มันมาแบบ
นิคมอ๋อนิคมลาดกระบังนะครับอยู่นิคมลาดกระบัง
เติมน้ำอีกบ่
เลือกบ่
มันขมแม่งแค่ซดไปแห้งขมไปว่ามันมักขม แม่เปียร้านนี่บัดนี้ ใส่ถุงเดียวพอ
ตุนไปนะ ตัวนี้เขาบ่ทันได้ซอยได้ปกติน้ำบ่พอเลยนะ
เอามาข้างในซอยน่ะ
เหมือนน้ำบ่พอเลย
ได้อยู่วะ
ใช่ก็ได้ ตัวนี้เป็นโตแบบมันบ่นี่มันสิบ่แตกมาคือหมู่ นี่ม่วนหมู่นี่มันสิตุนแตก ตัวนี้ต้มไปก็หยาบเห็นบ่เขาต้มกิน
แห้งต้มแห้ง
แห้งต้มแห้งบ่แม่นอันนี้ บ่ได้สิใส่ตัวนี้หรอกมันจังกึดๆดี
สุดเลยครับอ้าวอ้าว
อย่ามองอุตส่าห์รีบแบบเงียบที่สุด
บอกว่าจะเอารถมาจอดเอาหันไปอีกนิดนึงพี่น้องล้างรถอยู่รวยรวยอยู่
เฮ้ยค่าน้ำ700
ล้างรถอยู่รวยรวยอยู่มาซอซื้อแค่ค่าน้ำแพงอยู่เดือนนี้700
พอแล้วเอาไปฉีดที่ปั๊ม นั้น
ขี่ไปเลย
พอแล้วเอาไปฉีดที่ปั๊มล้างแค่นี้แหละ
ขี่ไปเลย ถ้าได้ไลฟ์ค่าได้ไลฟ์สดอยู่พี่น้องหันไปอีกที่เลย ล้างรถอยู่รวยรวย
น้องชายบ่าวเล็กนะครับ ล้างเลย
ล้างให้มันเสร็จ หันไปแล้วใส่รวยรวยอยู่สาวอยู่ไหวไหวไหวอยู่ ต่อหยอกเพื่อนเด้อค่ะ พี่ FC น้องบ่าวเล็ก
น้องชาย มาพ้อกันอยู่กรุงเทพนะครับ มาพ้อกันอยู่ที่ทำงาน พ้อกันแค่ 4-5 ปีวันอยู่ร่วมกันมา10 ปีนะครับ
หมอว่าเดี๋ยวเราจะเอารถมาฝากไว้ หันไปอีกที่ลากรถอยู่รวยรวยอยู่
น้องเป็นคนภาคกลางแต่น้องนิสัยดีนะครับ คำเว้าคำจาบ่มีแบบอันนี้นะครับมีนิสัยดี
ค่าจอดก็ชั่วโมงละ20จอดกี่ทุ่มแล้วนับไปเลยนะ ถึงพรุ่งนี้เช้า ถ้าไม่จ่ายเราเจาะยางเลย น้องไข่มุกเนาะ
ผู้ใดก็ลิ้นดูเถอะ
ไม่เกี่ยวหัวบอก
บ่แล้ว ลืมยกบ่ ครับ
ค่าไฟ700ลูกพี่เดินไปดูมิเตอร์เลยดูซิว่ารถกี่คัน
น้ำมันหัว
เห็นบอก
ถ้าเอ่ยพันแล้วมาล้างรถดูเลย
เออ แต่ก็บอกว่าอยู่ว่าไอ้พัน รถมันเพิ่มมาอีกสองคัน
แต่ว่าที่มันหมุนหมุนซื่อๆน่ะแม่นอยู่
สามคัน แมนยูนปะ
มันหัวไปซื้อวาล์วเปลี่ยนอ่ะ ต้องเรื่องห้องน้ำของข่อย บ่ทันจบอยู่ไปเฮ็ดแล้วเฒ่าบ่จบ
เบนซ์ก็มาล้างแล้วนะ
เอาเหรอ
ก็มันให้เรื่องก็ดีแล้วบ่